ชะพลู งานวิจัยและสรรพคุณ 17 ข้อนะคะ ชื่อสมุนไพร ชะพลู ชะพลู หรือชาพลูค่ะชื่ออื่นๆ ผักปูนกทางลำปางเนาะเขาเรียก ส่วนชาพลูเป็นทางภาคกลาง ส่วนชะพลูเถาหรือเชอพลูที่ทางสุรินทร์นะคะเรียก ส่วนผักปูนาหรือผักปูลิง ผักปูริง ผักลิงนก ผักพลูนก ผักอีไร ผักอีเลิศ ภาคอีสานเรียกนะคะ พลูลิงเป็นภาคเหนือนะคะ เย่เหย เย่เทยเป็นแม่ฮ่องสอนเรียกนะคะ พลูนกนี่เป็นหรือผักปูนกเนี่ยทางพยัพ พลูลิงนกทางเชียงใหม่นะคะ นมวาทางใต้ ปูนปูนคือไทยใหญ่นะคะ ทีนี้ถิ่นกำเนิดของชะพลูนะจะอยู่ทางมาเลนะคะ ทางเกาะชวานะประโยชน์และสรรพคุณชะพลูนะคะ 1สามารถช่วยเจริญอาหาร ช่วยขับเสมหะทำให้เสมหะงวดนะคะทำให้เลือดลมซ่านแก้ธาตุพิการ รักษาโรคเบาหวานทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตดีนะคะทำให้เสมหะแห้ง ช่วยย่อยอาหาร ช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยขับเสมหะให้ตกทางทวารหนัก ช่วยบำรุงธาตุแก้เบาหวาน